ดีสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ดี เราท่านทั้งหลายขออโหสิกรรมไว้เพียงแต่ภพนี้ชาตินี้ ชาติหน้าฉันใดถ้ามีจริงขอให้เกิดมาร่วมครอบครัวเดียวกันอีก เป็นญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายกันอีก ชาตินี้ขอให้พี่ผู้มีแต่ให้ไปสู่สุคติสวงสวรรค์สัมปรายภพเบื้องหน้าที่ดีด้วยเถิด ขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธีและท่านผู้เกียรติท่านที่เคารพนะครับเรียนเชิญที่รับรองตามอัธยาศัยเลยครับ ลำดับต่อไปนี้จะเป็นการขึ้นทอดผ้าไตรมหาบังสุกุล คณะเจ้าภาพได้รับเกียรติจากท่านสสวันอยู่บำรุง ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตบางบอน และหนองแขมพรรคเพื่อไทย หัวหน้าครอบครัวใจถึงพึ่งได้ และน้องกาโม่ นาย อาชวินอยู่บำรุงนะครับได้ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรมหาบังสุกุลและเป็นประธานจุดไฟประชุมเพลิงใครขอเรียนเชิญทั้งสองท่านด้วยความเคารพเป็นสูงครับ กราบพัฒนาพระเดชพระคุณพระครู ธีระธรรมนันท์ เจ้าวาดวัดบางแวก กรุงเทพมหานคร เมตตาพิจารณาผ้าไตรมหาบังสุกุลขอกราบพัฒนาพระเดชพระคุณด้วยความเคารพเป็นสูงยิ่งครับ การวางดอกไม้จันทร์เพื่อแสดงความอาลัยในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ของพี่โรเบิร์ตสายควันนะครับกับรัตนาพระเถรานุเถระพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรขึ้นก่อน นะครับขึ้นด้านหน้าเลยนะครับหลังจากนั้นแล้ว ในนามคณะเจ้าภาพใคร่ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติท่านที่เคารพ ขึ้นด้านซ้ายและด้านขวา ขึ้นด้านซ้ายและด้านขวาลงด้านหน้าด้านเดียวนะครับ หลังจากที่พระเถรานุเถระพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรนะครับได้ขึ้นวาง